สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชม ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับท่อออก สี่ นิ้ว หย่อน สี่ท่อนนะครับ สิบหก เมตร ก็จะลองดูก่อนว่าน้ำขาดไหม นะครับ ถ้าขาดก็จะหย่อนเพิ่มอีกสักท่อน ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบแปด แผงนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงสิบนาที กับพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่นะครับ จะทำอ้อย แล้วก็จะมีทำนา พิกัดบ่อ อำเภอพรหมบุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี เจ็ดจุดห้า แรงท่อออก สี่ นิ้วนะครับ น้ำออกแรงๆพุ่งๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ไม่ต้องเสียค่าไฟ แดดฟรีน้ำฟรี เจ้าของแปลงครับ เจ้าของบ่อ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้า แดดฟรีน้ำฟรี โซลาร์เซลล์สิงห์บุรีครับ